แอแฮม สวัสดีครับทุกคน <coughs> เพื่อน วันนี้เรากำลังจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เบลอซีนะคะโอ้โห เฮ้ย มีปัญหาแล้วไง ทุกคนผมตีไม่ได้เลย ต้องใช้อ๋อ นี่ไงมาแล้ว อืม อืมอืมอืมอัด <laughs> โอ้ เกมนี้ก็เป็นเกมของแจนเดลนะ เออใช่ไหมใช่เกมแจนเดลไหมผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ เกมนี้ก็จะเป็นสไตล์ Blox Fruits นะฮะ ถึงแม้ผมจะไม่เคยเล่นก็เหอะ <laughs> จริงๆนะ นี่ แล้วก็เราก็จะมี อ้า นี่ครับทุกคนดูดินะ <laughs> ตบที brainrot กระเด็น แต่ damage โคตรน้อยอ่ะ อืม ไม่หนุกเลย combo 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 เฮ้อ แตก ผมสงสัยว่าตรงนี้มีหมากรุกได้ไง นี่ผมขอเดินเบี้ย พร้อมกินเบี้ย เบี้ยกินมา ทำไมไม่มี king แล้วตรงนี้คืออะไร Talk เย่ นี่อะไรเนี่ย เกมค้างไม่เล่นดีกว่า เออ โอเค เสร็จแล้ว quest แล้วก็อัดต่อปงปงไปใส่ตมะ เฮือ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 อืม ตอนนี้เรามีห้าแล้วนะ แล้วผมสงสัยนี่คืออะไร เนี่ย โอ้โหรวบทั้งกระดานเลยเหรอ โคตรเกิน อันนี้ไงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร สแลมดัง เรียบร้อยแตก อืม อืม นี่คืออะไร สเต็ง อัปเกรดหมดแล้วกัน confirm confirm กดผิด จึ๊บจงเชงชัง ปิ้ว damage โคตรกาก ปึ้งปังเรียบร้อย quest complete มาแล้ว เอ เลเวลเจ็ดแล้วทุกคน แตก หลบไปดิ คนจะฟาร์ม เดี๋ยว อืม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 แตก อ๋อคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรครับ ก็จะมาดู ก็จะมาอัดให้ทุกคนดูก่อนนะครับ เผื่อทุกคนชอบ ก็จะทำต่อไปนะฮะ อัดมาตั้งนานเพิ่งได้สามทีเองอะ <laughs> ชีวิตมันเศร้าอยากกินไข่ต้ม ออกไป ออกไป เกียร์น่ะ เอาเอาลืมไป ยังไม่ได้รับ quest นี่นะ เออ โดนเบลอตถีบ ตีแตกมันเลโก้เลย อ้า ถีบเลย <laughs> มอนเตอรี่อ่านไม่ออก แตก ตรงตรง แล้วก็ตี <laughs> เตะอัดเข้า เออเออ จะขายลูกบอลนี่แหละ หก confirm confirm done เย่เฮ้ยเร็วเก้าแล้ว เย่ แตก อืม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 เอ้ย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  แย่งคนทำมาหากินว่ะ แตลมตุ้ม ชอบท่าติ ชอบท่าถีบ <laughs> มากเลยอ่ะ ปั่นดี อืม ค้างซะด้วย ยี่สิบ confirm done อีกแล้วเหรอ เกลียด เกลียดไอ้นี่แล้วอะ อยากทำอันอื่นบ้างอะ ที่ไม่ใช่ต่อยพวกเนี้ย อยากทำแบบขโมยของอะไรเงี้ย จะได้เป็นแบบอย่างที่ดี เอ้ยจะบ้าเหรอ ไอ้กากทำมันก็ไม่ได้ ถีบเลย แตก เอ้ย โอ้ยแลกโอ้ย เอฟเฟกก็เวอร์เหมือนกัน ส่วน ส่วน ping ก็เวอร์เช่นกัน quest complete อีกแล้ว โอ้ talk ห้า The lot had the with อะไรอะ อะไรวะ อ่านไม่ออก This water tape ฮะ คืออะไรอะ อุ้ย กลายเป็นปลาเฉย โอ้โห แล้วต่อยกาชิบ แล้วมีพลังอะไรบ้างเนี่ย ตูด โอ้โห โอ้โห โคตรเท่อะ เฮ้ย เท่จัดอะ ยืนอยู่เฉยๆ เอ้ากดผิด ตอนนี้เรามี stamina เยอะมาก strength สิ ไม่ใช่ stamina แตก อืออืออือและเออ เออ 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 skill เออ โอ้ยโคตรเท่อะ เหมือนเสกนะเพื่อโจมตี โหดฮ่า เอายังไม่เสร็จเหรอ แตก อืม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 ตีตู้ปุ้ม ทำไมต้องเวอร์ขนาดนั้นนะงง แตก ปุ๊บ อะไรอะซี คือ ใครก็ได้ช่วยแปลให้ผมทีมันแปลว่า อ๋อ ไปทำอะไรอะ จุดหมายตรงนู้นเหรอโห อุ้ย เราได้สู้กับตัวอะไรวะพริกเหรอ พริกหยวก อืม อืม เห็นแล้วเลเวลสิบห้า โอ้ ไฟ ไฟปะทะกับน้ำเหรอ โอ้โห แม่งโคตรเก่ง โคตรเก่งฮะเฮ้ย ตีไม่ออก โอ้ อือ สิบสอง ตีโคตรยากไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้มันเรียนรู้ มันต้องตีพวกเรา เกิดมาไม่มีเคยเคยตีเออ ไอ้พวกนี้มันกาก โดน skill ทีก็ตุยแล้วโอ้ เออ เอ้ยอะไรไฟไฟอะไร อ่านไม่ออก โอ้โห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 แหลกแหลกแหลก เกือบตาย <laughs> เย่อุ้ยสิบหกแล้ว โอ้ ฮะทำไมเรามันกากอะ สตองสตองเกตทีมออนเอิร์ธชื่อทุนนะ ดอน ได้เวลาโจมตีอ่ะ ปึ๊บ ปังเออเออเออเฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งดิโอ้โห โกงอ่ะ อืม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 ตีรันฟันแทง เออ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  เรียบร้อยห้า เก่งว่ะ Amazing อืมอัดเละเอออัดเละเป็นพริกบดเลยเออ อืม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  จากพริกกำลังจะไป จะกลายเป็นพริกบดแล้วอืมกาเกินอ่ะเออ จริงๆโดนแค่ skill เดียวก็ก็ล้มแล้วนะไอ้พวกเนี้ย เอ้าแย่งแล้ว ระเบิด skill ตูม ฮ่าโคตรเท่ Quest complete Talk ยี่สิบ อะไรอะอัปเกรด done คืออะไร มันหมายความว่าอะไร Unlock อันนี้ยี่สิบ เย้ มันคืออะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ โอ้ เกิด เกิดมาไม่เก่งภาษาอังกฤษก็แบบนี้แหละ จุ๊บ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 จังเจียง เจียงมัน อ่า เฮ้อดูมันสิ มันน่าเกลียดน่ากลัว โจมตี ปานวาริอืมอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ เกือบพูดคำนั้นออกมาแล้ว อืมปานวารี แปลกๆนะ ที่ผมคิดในหัวมันแปลกมากเลยนะปานวารีเนี่ย ก็แปลกจริงแหละ ผมไม่อยากสู้กับไอ้พิกพวกนี้แล้วว่ะมันกากเกิน กากเกิน ผมเลเวลยี่สิบกว่าแล้ว อืม ตีให้แตกเลย อืมอืมอืม ฮ่า ฮ่าลืมรับ quest หวานหมูเลย อือหือลืมรับ quest เออ ชึบโจมตี เบื่อ น่าเบื่อมากอ่ะ จริงๆนะ จริงโคตรน่าเบื่อ เรียบร้อย ที่ Confirm done ดันป้อม ก็จะโจมตีได้แต่ละครั้งเนาะโคตรอะ โคตรน่าเบื่อ จริงๆ น่าเบื่อจริงๆไอ้พวกนี้ กากน่าเบื่อมาก อืมอืมอืม เราไม่รู้นะคะว่าในจอทุกคนเป็นยังไง แต่ แต่แต่ในโทรศัพท์ผมตอนนี้คือโคตรแหลกเลย เอฟเฟกต์อย่างเวอร์อะ อืมอุ้ยโอ้โห combo หนึ่งพันแล้วเหรอ โหดเกิน โหดเกิน เออไม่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 โอ้โหเรียบร้อย กลับไปเก้าสิบห้าเหมือนเดิม ตูม แตก ใครอยากเล่นก็ ก็พิมพ์ไปในโลนะคะว่า S แล้วก็ขึ้นแล้ว C b l o t B l o t C หรือเปล่า เออ ใช่ อ่ะทุกคน พิมพ์ตัว B นะก็จะขึ้นนะ เมื่อกี้ผมแค่พูดผิดเฉยๆ yes โอ้ยี่สามมันน่าตื่นเต้นนะ เออ ห้าสิบ unlock stamina boost อืม ก็น่าจะนะ อืมอืมอืมเอ้ย ตีโคตรแรงอ่ะ เฮ้ย แรงอ่ะ <laughs> โอ้โห ตีแรงมาก ตีแรงเวอร์ อืม ตีก็ไม่ตี ตีไม่กี่ทีก็ตายแล้ว โอ้โห อืม อืมอืมอืมสองพัน damage combo แล้ว เย้ เพิ่ม stamina เกือบหมด ไม่เอาไม่เอาอย่า อย่าทำแบบนี้ ไม่ไม่ ไม่ โอ้โห มันบ้าเลย เอ้า เดี๋ยว ผมต้องไปไหนอะ โอ้โห ทุกคน ดูตรงนั้นสิ โคตรไก่ น่าผมต้องไปจริงไหม ขออัปเกรดก่อนเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮด ฮี ไม่ใช่ เมื่อกี้แค่ผมแค่พูดผิดนะ กลับเป็นปกติก่อน Info Boss spawn ขึ้นมา อือหือเรือโคตรกาก เราต้องข้ามเกาะรอ เดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงเกาะหน้าเลยนะ นี่ครับ ถึงอันใหม่แล้ว เกาะนี้เราจะทำให้ผมมีความสุขกันเลยทีเดียวล่ะ ปึ๊บ อ่า ตกน้ำฉันตกน้ำอ่ะมันบ้า อุ๊ย หุ้ย คาปูชิโน อาซาซิโนเอาจริงดิพี่ Away I spawn to คาปูชิโนอ่านไม่ออก อ่านไม่ทัน นี่ครับ มี quest มาแล้วกำจัด คาปูคาปูคาปูชิโน หรือแปลงร่าง โอ้เลเวลยี่ห้าเลยเหรอ ผมเพิ่งยี่สี่เลยหรือเปล่ายี่ห้าแหละถูกแล้ว แตก ฮึ ตุ้ม ฮ่าระเบิด อุ้ยตีหลายครั้งอะ เออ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  นี่ผมมาดูก่อน คืออะไร Mystery Mystery คืออะไรฮะ ฮ่า ไอพวกสามเลสีคาปูชิโน่เขาจะจัดการเจ้าเอง อื้ออื้ออื้อ ตูมฮะ นี่ โหดจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยวัตตะวัตตะเฮล แตกแตกแตกเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งสังเกตว่าเราใช้ skill น้ำนี่นะ เออ ตั้งนานก็ไม่สังเกตไปสังเกตตอนนี้ เยี่ยม ยี่สิบเจ็ดแล้ว อัปเกรดหัวใจก่อน หัวใจมีสองร้อยสามสิบแล้ว แตก ตุ้มตุ้มตุ้มเออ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 ติ้งติ้งตุ้ม โคตรโหด ชิงสไปน้ำระเบิดตุ้ม ตุ้ม เอเนจีไม่มี <laughs> ตัวแตกเลย ตอนนี้ผมยังไม่เคยตายนะฮะ ใช่ ผมโหผมโหดไง อ้าลืมรับ quest อีกแล้ว โถ่เอ้ย โอ้โห มาต้อนรับถึงที่ มาต้อนรับถึงที่ อืมเอออ่าฮะอ่าฮะ แซ อ่านไม่ออก โคตรจริงแล้วโคตรฉี อัปเกรด อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออกแป๊ด ตุ้ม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  energy drink เฮ้ยยังไม่ตายก่อน อย่างนี้ต้องเจอ เอ่อ อะไร อะไร คุณมองคุณมา เอ้ย อย่าตามมา ฉันไม่ได้ตั้งใจทำเกมนะ ไอ้คาปูชิโน่เดินช้า ก่อนจะเดินมาถึง กากไอ้พวกนี้ ไอ้พวกไอ้พวกนี้มันกาก ตุ้ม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 เออเอออืมอืมอืมแตก ลืมรับ quest อีกแล้วโอ้ยเดินเดินมาทำไมเนี่ย quest started ตุ้มตุ้มตุ้มแตกแตกเออเออเออ combo สามสิบแล้ว อะไร What the เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ What the hell ดู นี่มันอะไรเนี่ย น่าเกลียดมากเลย เออ แล้ว energy ต้องใช้แปดสิบห้า energy เอาจริงดิ เฮ้ยเฮ้ยสเต็งนูดเอ้ย สเต็งบูทเอาสเต็ง กากเหมือนเดิม โอ้โห กากกว่าเดิมด้วย ใช้อันนี้ดีกว่า ดีกว่าเยอะ เออ ติดเป็นตอปปี้มันโคตรกาก เออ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 เป็นไร ผมสงสัยว่าข้างบนมีอะไรอ่ะ เอ้า เออ เอ้ย ติด นั่นคืออะไร บาเลรีนาคาปูชิน่าวิสปอน อย่าบอกนะเป็นบอสด่านนี้นั่นไร lucky block what what the เลเวลสี่สิบ โอเค นั่นกลับไปลง นั่นกลับลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน ขอเส้นหย่อหน่อยครับตูบตูม เออเออเออ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ สิบห้าประตู แล้วปะอะไรวะเฮ้ย ใช้มั่วไปสุดอ้อ เอ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจทำพี่นะ นั้นพี่เดินเข้ามาหาเรื่องผมก็ต่อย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 เออเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไปเถอะ สามสิบเอ็ด ฮะ เฮ้ยเอ้ยชัดเลยมันเดินมาหาอืมอืมอืมต่อยต่อยนะนี่ ขอต่อยหน่อยสิหืมเดินมาหาโดยไม่ได้รับอนุญาต อ่านี่ไง stamina ในจุด จุด นี่ คือมันไม่ใช่โคตรเท่นะแต่มันเท่แล้วปะ อีกแล้ว คลิปที่แล้วก็เท่ระเบิด คลิปนี้ก็เท่ระเบิดเช่นกันนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตอีกทีสิบเก้านาทีเออฮะเออโอ้ โอ้ แล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เอ้ยมีปัญหาอืมเดี๋ยวต่อยนะมึง